อ่ะนะคะทุกคนสวัสดีนะคะเออสวัสดีอีกครั้งค่ะ ขอยินดีต้อนรับอีกครั้งกับ AlchemyStars เนาะวันนี
ありが
้
き。
collab collaboration นะคะ Persona ไฟว์ โจรกรรมใต้แสงจันทร์หรอ อุ้ยมันเป็นเกมโจรกรรมหรอ feel จอมโจรคงจอมโจรคิดอย่างนั้นหรออืมก็ collab มาสองตู้นะคะ Persona ไฟว์ ปุยปุยเราเพิ่งครบรอบหนึ่งปีไป collab มาแล้ว ฉันเพิ่งเป็นลมละลายมานะคะ ก็มาดูว่าเราจะเกลือหรือไม่เกลือ เพราะว่าเมื่อวานก็ใช้ดวงไปแล้ว ก็คือหลุด <laughs> หลุดเวอร์นะคะ วันนี้ก็ใช้อีกนะคะ ใช้ไม่พัก แล้วพรุ่งนี้ก็ใช้อีก พรุ่งนี้วันศุกร์นะคะ เกมเศรษฐีมาดูว่าตัวละครอะไรมันจะปัง ถ้าตัวละครปังก็ต้องทำอีก คิดว่าเป็นตัวประจำเดือนต่างหากนะ ไกอาหรือเปล่าไม่รู้ว่าต้องมารอชม พรุ่งนี้ก็ต้องสุ่มอีกเหรอ ขอเว้นได้ไหม อ่ะมาดูการเริ่มเลยสิบโลจ้าทุกคนพิมพ์สาธุมาเลยนะ เรื่องนี้ต้องไม่ผำไม่สู่ขิดนะหน่อยแน่ มาฉันเลือกตู้นี้นะคะ เพราะฉันชอบไวโอเลตนะคะ มันสวยดี skill ก็ ละไว้ในฐานที่เข้าใจละกัน เพราะไม่รู้เหมือนกันมาเหมือนกันหมดเลย แต่ฉันชอบอวตารข้างหลังมันสวย อืม ก็เลย F ตัวนี้นะ มีโจ๊กเกอร์ด้วยละมั้งอะมาลุ้นกันถ้าสีส้มก็คือออกออกอะไร อ่า มาลุ้นกัน ถ้าส้มก็คือนั่นแหละกรีดไว้ก่อน จริง แต่เปิดสิบโลแรกมันการันตีสีทองอยู่แล้วนะคะ ว้ายส้มจ้า อุ้ยส้ม อย่าบอกว่าสิบโลออกนะ สิบโลออกเหมือนอันนี้หรอ ครบรอบหนึ่งปีหรอ นางไรฮาร์ดสองดาว ว้าย มันการันตีห้าดาวอยู่แล้วนะ การันตีทองอยู่แล้ว อุ้ยส้มเลยหรอ
葉や花びらでも敵を倒します。
หลุดไหมมาดูห้าสิบเปอร์เซ็นต์มั้ง มันหลุดเท่าไหร่ไม่รู้นะจำไม่ได้เกมนี้ ไม่หลุดหรอกโจ๊กเกอร์มั้งห้า
ダメダメ、勇気を出さなきゃ。
หกดาวหน้าตู้ Persona ไหม ไม่ใช่ อันนี้อะไร อ๋อ นี่ห้าดาว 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 เธอดูเกมสิ มันไม่ไหวแล้วนะเรื่องนี้
すみません、
อันนี้ตู้ที่แล้วไม่ใช่หรอ
わざとじゃないんです。
ทำไมโผล่มาตอนนี้ อันนี้ห้าดาวเธอก่อน ห้าดาวหรือหกวะ ห้า หกดาวเป็นอีกตัวหนึ่ง นี่นี่หกดาว หน้ากาก อ้าวไม่หลุด ไม่หลุด ไม่หลุด อ้าว สิบโลอีกแล้ว แตกจ้า เย่ทำไมไวโอเลตไม่มา แล้วไวโอเลตจะล่ะ เออ โอ้ ไม่หลุดจ้า หุยสิบโลออกอีกแล้ว สิบโลฟรีอ่ะ เกินไปไหม แสดงว่าอีเกนชินนะ อีเกนชินนะ อีเวน เออ ยายอะไรนะ เกมอะไรนะ อีกเกมหนึ่ง เอ จี เอฟ Antigear Fusion นะคะ สิบโลฉันก็ออกไลซ่านะคะ อีเกนชินได้มีปัญหากับฉันแล้วนะคะ ฉันพูดเลยนะ เรื่องนี้ ยังไม่ ยังไม่นี่นะจ๊ะ เออ เออรอรูเลตเอ็นบะหรอไอ้ดีบัก <laughs> มาให้อันนี้ก็ อ่าสำเร็จนะคะหกดาวตัวแรก จะได้ถ้าจะออกไวโอเลตมาด้วยเนาะ คุณกำลังสำนุกกับมันไม่หรือไม่อ่ะเดี๋ยวค่อยไปจ้า เออ เนี่ยหน้าเกมมันเรียกร้องอ่ะเขาหกดาวออกก็มาตู้ต่อไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยเปิดหาห้าดาวนะคะทีนี้ เออ มาดูอันนี้คืออะไรอันนี้ยีควีนเหรออืม อ่ะมาดูมาดูมาดู สิบโลแรกก็ควรเปิดนะแต่ละตู้ตู้ละครั้งเพราะว่ามันการันตีห้าดาวขึ้นไป เออเรียกสำนักงานกาชามาตรวจสอบอาจุมหรอว่าไปเรื่อยนะมันโอกาสเท่าไหร่อ่ะอืมนี่ไงโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้รับควีนเลยนะเธอ แต่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ออกห้าดาวเองเหรอห้าสิบนะเมื่อกี้แต่เกนชินก็ห้าสิบไม่ใช่หรอวะ อ่ะมาดูกันถ้าส้มไหมส้มนี่ก็สาธุส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ตู้แรกฉันอาจจะดีนะไลฮาร์ดก็เหมือนกัน แต่ตู้ตู้สองอ่ะไม่ค่อยเท่าไหร่ มาลุ้นกันค่ะสิบโลนะส้มก็เต็มกีถ้าไม่ส้มก็ อืม ไม่ส้มไม่ส้มอ่ะไม่ส้มแล้วอ่ะ อ่ะมาลุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละกัน ส้มก็ส้มเว้ย <laughs> ส้มก็ส้มเลยเหรอ อ่ะออกห้าดาวไหมขอออกหน้ากากได้ไหมอ่ะ
もう信じらんない。
แรงมากนะ แล้วฉันควรไปถลุมตู้ไหนอ่ะฉันกดได้เท่าไหร่เองสามหนึ่งสามสองสองหก
私はカフカ。
กดได้อีกยี่สิบโลนะเพราะว่าโลละ
私には三つ。
สิบโลสามพันโอ้ พองี้เปล่าครับพี่ไม่ค่อยทันเลทเกมองเมียวหน่อยแน่ <laughs> เอามาใช้ดวงไปเยอะหรอไม่รู้เอ็มมาอาจจะนี่ก็ได้นะอาจจะจึ้งก็ได้เพราะฉันมีเลทคอลเลกชันไง
影の。はじめまして。はじめまして。
อาจจะจึ้งนะ
エイミーは。
จึ้งอะไรเอ่ย หน้ากากไหม หน้ากาก เอ้ยออกออกโอ้ย
心の怪盗団
แรงมาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
フォックス社長。
เดี๋ยวก่อนนะตู้แรกออกหกดาวตู้นี้ออกห้าดาวนะคะลด ก็ได้อยู่อ่ะตอนนี้ฉันเหลือห้าดาวหนึ่งนะคะหกดาวหนึ่งตัวก็เก็บให้หมด ครบแล้วออกแล้วไม่มีอะไรละ เฮ้ยประสบความอยู่นะเรื่องนี้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีความเป็นไปได้ทางทฤษฎีสูงสุดๆ ก็ถล่มตู้นี้ละกันอ้าวสรุปฉันอ้าวเธอเดี๋ยวก่อนนะฉัน เดี๋ยวก่อนนะเริ่มเริ่มเปิดเราว่ายังไงนะเรา pick up เยไวโอเลตใช่ไหม <laughs> ไปไปมาไม่ไม่ได้ไวโอเลตเกมมันแกงหรอจริง เอาพอได้หกดาวตู้นี้ก็ต้องเปลี่ยนป่ะใครจะมาเปิดซ้ำแล้วตู้นี้เสียกได้ห้าดาวก็ต้องมาเปิดตู้นี้ซ้ำเพื่อเอาหกดาว มาถลุงเอา เอามันไม่ให้ไวโอเลตสัตว์นะอุตส่าห์มีร่างอวตารแมงกะพรุน หน่อยแน่จบแล้วค่ะร่างอวตารแมงกะพรุนเนาะ แต่สวยนะสวยจังเลยอ่ะชอบชอบแบบการ์ตูนแบบนี้ฉันชอบตัวแบบนี้นะ ร่างอวตารมันเลิศ คนมาต่อนะคะ ก็คือกิจกรรมแจกห้าดาวตัวหนึ่งนะคะ ก็ดีเลยนะคะ ฉันจะได้เรียกนางไวโอเลตนะคะ อันก็มาถลุงตู้นี้ให้ออกควีนนะคะ ละกัน เออ มาลุ้นว่าจะส้มไหม ส้มหวานๆทุกคน เปิดไปเลยอีกสิบ เปิดได้อีกประมาณยี่สิบโลเองอะ ส้มไหมอะ ขอส้มเถอะ จบม่วง ม่วงก็คือจบ ฉันมีดวงหกดาวตัวเดียวหรอ แรงนะเรื่องนี้ สิบโลสุดท้ายหรอ ไม่กิจกรรมไม่หมดนะคะ เหลือตั้งสิบเก้าวันแน่ เรายังเปิดได้อีกนะคะ พอไหมอ่ะ ส้มไหมอ่ะ ลุ้นหน่อยสิ โอ้ยทองอ่ะ ไม่ส้มเลยเหรอ ตู้นี้ เออ อุ้ยสองทอง ลุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขอออก เพอร์โซนา
ここに
ขอออกเพอร์โซนานะคะ
研究価値のあるものな。
ซีหนึ่ง ไม่ได้แล้ว เมื่อขึ้นหน้ากากก็ไม่ใช่แล้วนะคะ เย็นนมโตอีกแล้วเหรอ ไม่ใช่
ロビー。
โรบินฮูด ยังมีอีกตัวหนึ่ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
マイクテスト。
ขออีกตัวได้ไหมล่ะ อีกแค่ตัวเดียวเองอ่ะ
私はテッサ。
หนึ่งหนึ่งนะ ท้อแท้ตีไม่ผ่านโมบ้าเหรอ
はじめまして。
ไม่เปิด YouTube ดูละจ้า ไม่ก็ไปดูทีมคนอื่นสิ
わあ、信じらんない。
มีให้ดูอยู่นะโอ้
あんたが巨像の管理人か？
หน้ากากไหม หน้ากาก หน้ากาก ได้ได้แล้ว โอ้ย โอ้ย สี่หนึ่งเลิศ
フォックス参上。
อุ้ย ปังมาก เดี๋ยวก่อนนะ ตู้นี้มันตู้อะไรนะ
私。
มันตู้เยควีนไม่ใช่เหรอ ทำไมมันได้แต่ไอ้ฟ็อกล่ะเนี่ย ปัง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 ตัวนี้เล่นได้แล้วนะ สี่หนึ่ง สี่หนึ่งเหรอวะ เออ นั่นแหละนะคะ ซ้ำหนึ่งนะ อ้าว ขาดอีกแค่สามสิบห้าเองอ่ะ อืม อ่ะ เดี๋ยวเขาขอไปหาก่อนละกัน เออ อ่ะนะคะ ทุกคนเราก็ไปหามาแล้วนะ ได้สามพันละ ไปทดลองตัวละครมาก็แบบตัวละครก็แหม่งๆอยู่นะคะ ทีมนี้ มาลุ้นกันว่าส้มไหมขอส้มเถอะจริง อย่าให้ฉันเป็นลางสังหรณ์กับยายดราก้อนเมดเลยนะ เรื่องนี้ เออ เดี๋ยวหน่อยสิ จบ ตู้สองคือเป็นไม่รอด ดวงดีแค่ตู้เดียว นอกนั้นก็คือจบ ไม่เป็นไรแหละ สิบเก้าวันค่อยมานั่งเปิดต่อนะทุกคน ภาคสองหรอ มีเหรอภาคสองชีวิต โอ้ ปุ๋ยเหมือนกันนะ เรื่องนี้ โอ้ไปไม่รอดแล้ว อันนี้ไม่กดแล้วนะคะ ฉันมีห้าดาวครบแล้วนะ หกดาวก็เหลือแค่หกดาว ตู้นี้ไม่ค่อยน่ากดเท่าไหร่ สรุปแล้วนะคะ อันนี้นะคะ ถามว่าโอยไหมก็โอยเราอยู่นะ เออ ว่าบาปนะ เปิดสิบโลเนาะ ได้โจ๊กเกอร์มาเลย เห็นไหม ตู้ที่หนึ่งมักดีเสมอ เขาเรียกว่าอะไรนะ ของฟรีมักดีเสมอนะคะ ก็นะคะเหลือไวโอเลตคือฉันตั้งเป้าว่าอยากได้ไวโอเลตไปไปมาไวโอเลตไม่ออกนะคะ แล้วเราก็ได้ยาย ฟอกมาด้วยนะคะ แถมได้เป็นอ่าปลดหนึ่งดาวด้วยนะ ถือว่าปังมากนะคะ ถือว่าฉันว่าดีแล้วล่ะเลิศ ถ้าไม่ปลดนี้ก็แอบแบบไม่ค่อยอยากจะเล่นเท่าไหร่ อืมอันนี้ก็แจกนะคะน้อง สรุปแล้วเราจะได้ยีควีนไหมก็ต้องมารอดูอีกสิบเก้าวันกับกิจกรรมที่มันแจกเพชรก็น่าจะได้ประมาณสิบโลยี่สิบโลประมาณนี้นะคะ ไม่เกินหรอกนะเกมเกมแจกนะคะ มันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เออแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้กดกล่องไวโอเลตสรุปแล้วฉันจะขาดหกดาวหนึ่งตัวก็คือยายควีนนะคะ อืม อ่ะนั่นแหละนะ เดี๋ยวก็มารอลุ้นกันละกันว่าจะเป็นยังไง อาจจะมีภาคต่อก็ได้สำหรับ Persona ไฟว์ อ่ะนะคะ มาต่อสักหน่อยละกันนะคะ กับตู้ limited นะคะกำลังจะออกแล้วไม่ใช่ตู้ limited หรอกเขาเรียกตู้ collabo นะคะ ก็ feel limited นั่นแหละนะ ก็ต้องเปิดนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราก็โค้งสุดท้ายของกิจกรรมแล้ว มันจะหมดแล้วแล้วก็แจกมาอีกนะคะสิบโล ก็กดไปละเรื่องนี้เชิดอยู่แล้วนะคะ ได้อีกประมาณสี่สิบโล ฉันเปิดสต็อกไว้กี่โลไม่รู้นะคะจำไม่ได้ แต่ควีนไม่ออกเลยนะคะ ต้องมาลุ้นกันเรื่องนี้ส้มไหม สรุปมาใช้ดวงกับเกมนี้ค่ะ อีเกนชินก็คือ ว้ายส้ม
แล้ว
<laughs> โลฟีมันส้มดีนะเรื่องนี้
เกลือ
อ่ะเปิดไปรอ สองส้มได้ไหม ส้มหนึ่งทองหนึ่งนะคะ มาลุ้นกัน อะไรอ่ะ ส้มออกเลยเหรอ ไม่ใช่ห้าดาว
はじめまして。
ก็คือเดี๋ยวไปเกนชินไม่ส้มแล้วค่ะ ไม่ทองค่ะ
終点は迷路。
ม่วงจัดเลย คือหลุดนะไม่ว่าหรอกนะ
เอาแบบ
แต่ให้หลุดเร็วก็พออย่าหลุดลึก
เอาแบบ
เออ
หลุดแปดสิบหรือเปล่าพี่
เออ ถ้าหลุดลึกแล้วออกลึกอีกเนี่ยมัน
うちのこと覚えてはる？
มันเจ็บ
うちは。
นะคะ อย่างคุณสื่อสื่อเกมมิ่งเนี่ยคุณสื่อสื่อก็
自己紹介ね。
เขาหอมไปสี่สิบโลมาเขาจะเปิดอยู่อิมิยะ สี่ร้อยโล
俺はハチ。
เขาจะหอมเขาจะเปิดอยู่อิมิยะสี่ตัวใช่ไหม
俺は銀。天体合唱と冷や。
แต่เขาก็ไม่นึกว่ามันจะหลุดแล้วมันก็ลึกขนาดนั้นอะ
あんたが巨像の管理人か？
สรุปก็คือไม่รู้ว่าได้ไหมนะ อืม ทั้งหลุด
葉や花びらでも敵を倒せますが。
ทั้งลึกอะไรอย่างเงี้ยสองรอบเลยอะมันก็เกินไปสี่ร้อยโลก็ไม่หวั่นแรงอยู่นะ
ですです。
อืม
マイクテスト。
แต่ฉันไปนั่งดูเขาเปิดอยู่อิมิยะเบิ้ลน่ะแรงมากอือ
はじめまして。こちらは低層の連絡員アンシ。
มาไหมควีน มาเถอะ โอ้ยจบแล้วอ้ายจบแล้วอ้ายของฟรีรอด
クイーンよ。よろしくね。
ของฟรีมีอยู่จริงเรื่องนี้
何か役に立てるといいんだけど。
เราก็ได้โจ๊กเกอร์จากโลฟรีป้าทุกคนใช่ไหม อุ้ยวันนี้ดวงมันเฮงนะเนี่ยฉันหา search เลยนะสีมงคลวันที่สองสิงหาเขาบอกสีขาวใช่ไหมกกนฉันก็สีขาวนะเสื้อผ้ากางเกงฉันก็สีขาวหมดเลยตอนนี้ หรือว่ามันอาจจะได้ผล เรื่องนี้
สายสายมูเหรอพี่
ใช่แล้วสายมูนะคะฉันเปิดเว็บมา เออ ขาวทั้งตัววันนี้จะบอกเหรอกกนก็สีขาวนะ เรื่องนี้ไม่ได้นะต้องมูซะหน่อยละเออ ดวงหมดแล้วเหรอเออสรุปไปดูดูหมดจ้ะเดี๋ยวก่อนดูก่อนนะนี่เราเหลือไวโอเลตอ่ะกดไวโอเลตมาเลยค่ะ แวะหน่อย Alchemy Impact นะ วันนี้ เออ สักนิดหนึ่ง
コードネーム、
เออ
バイオレットです。
มาแล้วค่ะ โดน Alchemy หยุดดวงไปแล้วเหรอ ชั่วอยู่นะ โอ้เลิศ
เรียกแบบแปดสิบแปดสิบหกครับผมแน่นอนพี่
แต่ซื้อหอเลยเหรอคะไหนละเรตติ้ง นี่ได้ตั้งโจ๊กเกอร์ ได้ทางไวโอเลตนะคะ ดาวมันทำอะไรได้ ดาวหนึ่ง โอ้ยจู่โจมอยู่ skill สองแล้ว โอ้ยบูดอะไรขนาดนั้นนะ ไม่เปิดหรอกนะ ใครจะไปเปิดกลุ่มดาวนะ เน้นมีไม่เน้น ไม่เน้นตัว เออ เน้นมีไม่เน้นใช้นะเรื่องนี้ อันนี้มันก็มีอันนี้หรอ รอขับในกินชิน โอ้ เปิดสิบโลทองเลยหรือเปล่า ขอเบิ้ลได้ไหม พอขนาดฉันไปดูเขายังเปิดได้โยอิมิยะเบิ้ลน่ะ ฉันเปิดกับตัวฉันอาจจะเบิ้ลก็ได้นะเรื่องนี้ เออ
เบิ้ลบ่อยเกิน
ซื้อ
เกิดมาทั้งชีวิตผมเคยเบิ้ลแค่ชายเองนะ
หน่อยก็ต้องเบิ้ลอีก เขาก็เห็นคนเบิ้ลเยอะแยะไปดูในกลุ่มมาใต้โพสที่เขาอวดกาชากันน่ะ อืม อ่ะก็
อาจจะไม่ใช่เรา
ก็ถือว่าครบละกัน แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะหอมเก็บไว้ตัว collabo อย่างเดียวละ เกมนี้ฉันรู้สึกว่าตันแล้วนะคะ เพราะว่าฉันทำทีมครบทุกสีแล้วนะคะ ครบหมดแล้ว ตอนนี้คือไม่มีอะไรทำแล้วนะคะ ฉันรอเล่นไปวันๆนะคะ จนกว่าเทพไม้จะมานะคะ ถ้าเทพไม้เสร็จฉันก็ say goodbye <laughs> สำหรับเกมนี้นะคะ มันไม่มีอะไรแล้ว มันหมดแล้วนะคะ คอนเทนต์นะ มันไม่มีแรงจูงใจให้เราแล้วอะปกติที่มาทุกวันก็เพราะต้องมานั่งทำ แต่ตอนนี้ก็มีครบหมดแล้ว แถมก็ตันด้วยนะคะ ไม่มีเป้าหมายแล้ว งง อ่ะ ประมาณนี้ละกันสำหรับ AlchemyStars Limited นะทุกคน เออ เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน collabo หน้า ไม่ใช่ Limited สิ collabo เดี๋ยว collabo หน้าเจอกันใหม่ ถ้ายังมีชีวิตอยู่อะนะ Alchemy อืม